สิ่งที่พุทธเจ้าท่านว่า สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับไป หากยังมีเกิดขึ้นก็ยังต้องมีการดับไป นะ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแบบนี้ มีอยู่ในทุกตลอดเวลาที่เรามองไม่เห็นแม้กระทั่งดอกบัว มีความเสื่อมอยู่ตลอดตลอดขณะทุกขณะ ที่มันเสื่อมอยู่ทุกขณะ เพียงแต่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปเห็นมันเราเห็นแต่ว่ามันเป็นดอกบัว แต่เราไม่เห็น สภาพที่ไม่เที่ยงแท้เพราะจิตใจของเราไม่มีสติเข้าไปรับรู้ความเป็นจริง เราก็เลยเข้าใจว่าทุกอย่างนี้เป็นตัวเป็นตน การที่เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นตัวสิ่งนี้เป็นตนเขาเรียกว่ามายา คราวนี้ว่าดอกบัวนี้เป็นมายาหรือเปล่า เปล่าดอกบัวเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จริงไหม ร่างกายของเรานี่จริงๆแล้วมันเป็นมายาเปล่าที่เราไปเรียกมันว่าทุกอย่างเป็นมายาเปล่า มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามีสภาพที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่มายาเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้สัจธรรม ในทุกๆสรรพสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง ที่จิตใจเราเข้าไปสัมผัสถึง อะไรที่เรียกว่ามายามีใครรู้ไหม มายาคือสิ่งที่ เราไม่เห็นนะเราไม่รู้ความเป็นจริงของมันเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นมายาที่สุดอวิชชา จิตเราเนี่ยแหละที่เป็นมายา เพราะเรามักจะสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเป็นตน แล้วก็เผลอเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เกิดเป็นความรู้สึกว่ามันต้องเป็นของเรามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องรู้สึกอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกทั้งนั้นเลย เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรมีความคิดต่อมันแล้วก็มีความรู้สึกต่อทุกอย่างถ้าเรารู้สึกตัวอยู่เห็นว่าเรากำลังจะรู้สึก ยินดียินร้ายเนี่ยมันจะหยุดละ อยู่กับลม เพื่อไม่ปรุงแต่งต่อแต่จะเกิดความสุขความสงบในการเห็นมันมากกว่า